แอปเปิ้ลเนื้อแดงยั่วๆค่ะทุกคนค่ะ อืม แซ่บ หอม รสชาติจะแบบว่าหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ อืม ฉ่ำแห้ง เกิดมากับบ่เคยกิน เพิ่งเคยกินเป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ สำหรับแอปเปิลเนื้อแดงตัวนี้นะคะ เขามีชื่อสายพันธุ์ว่า อ่า คิสเบลค่ะ นำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ ราคาก็บ่ถือว่าแพงปานใดค่ะพี่น้องคะ ไอ้สั่งซื้อมาจากทางเพจผลไม้นำเข้า สิบสอง ลูกราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ บ่แพง และที่สำคัญไอเห็นเขาบอกว่า มีวางจำหน่ายที่เทสโก้โลตัสด้วยนะคะ บ่แน่ใจว่ามีทุกสาขาบ่ อืม รสชาติดีเลยแหละ มีความหอม กรอบมาก แซ่บ ถามว่ารสชาติต่างจากบักแอปเปิลทั่วไปบ่ ก็บ่ได้ต่างจากกันหลายดอกจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันแปลก แปลกตรงเนื้อมันสีแดง เขาน่าจะแบบว่าพัฒนาสายพันธุ์บ่ เพื่อเป็นจุดขายและจุดดึงดูดจังสิบ่ ถ้ามันมีแบบว่านำเข้าแบบนี้ได้ ในอนาคตข้างหน้าไอคิดว่าเกษตรกรไทย ก็สามารถเฮ็ดได้เด้ เพราะว่า คนไทยเราเก่ง <laughs> เนี่ย อืม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง แอปเปิลน่ะประโยชน์เขาเยอะนะ ยิ่งสำคัญที่ตรงเปลือกแบบเนี้ย มีวิตามินหลายพี่น้องคะ แต่ก่อนจะรับประทาน แนะนำให้ล้างดีๆ แซ่บ อืม เดี๋ยวสิปาดเครื่องให้เบิ่ง เนื้อด้านใน เป็นสีแดงจ่วยบวยแบบนี้ค่ะ เคยเห็นแต่บักซีดาในแดง ฝรั่งเนื้อแดงแม่บ้านเฮาแหม แต่นี่ก็คือเป็นแอปเปิลเนื้อแดงนำเข้าเด้อพี่น้อง แซ่บบอกต่อเลยล่ะ กรอบฉ่ำแห้ง ผู้ใดอยากกินคือไอ้ ก็ลองสามารถ เสิร์ชหา แอปเปิลเนื้อแดง ขึ้นมาแบบเต็มเลยค่ะ สามารถไปหาสั่งซื้อได้ เขาจะเอาทรงแบบ ห้องเก็บอุณหภูมิแบบ เป็นรถเย็นนะแม่พี่น้องค่ะ ส่งถึงหน้าบ้านเลย อืม แซ่บแอปเปิลเนื้อแดงอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ